สวัสดีครับ ช่องนี่ชั่นแหล่วนะครับ คลิปนี้มาเบิ่ง อ่าปักชำ ตอนปักชำกิ่งพันธุ์มะนาวแป้นพิจิตรครับ หลังจากปักชำใส่ถุงไว้สองเดือนนะครับสองเดือนแล้วก็ สองเดือนกว่าๆนะครับ อยู่ประมาณสิบ สิบสองสิบสามถุงนะครับสิบสองสิบสามกิ่ง เปิดถุงมื้อนี้ มีตายไปอยู่ สามสี่ถุงครับ รอด เก้าถุงนะครับ ตอนนี้ก็สิเลี้ยงต่อนะครับก็สิเอาไว้ในร่ม ไว้ร่มเลี้ยงต่อก็คือรดน้ำซุมื้อนะครับ จั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่า เลี้ยงต่อไปเนี่ย เขาสิ ปลงยอดดีบ่นะครับ มีการเจริญเจริญเติบโตดีบ่นะครับ อ่าจั่งเบิ่งในคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีนะครับ